สบายดีพี่น้องนี่ก็มาส่งอัน มาหน้าน้อยนางมนต์บ่าวเพชรกลับบ้านแล้วเด้อ พากันมาส่งกับนางอ้น บรรยากาศด่านลาวเด้อพี่น้อง ยามหมูแรง อากาศยามแรงสดใส อืม ไอ้กลับตลอดปลอดภัยเออหอดจุดที่ไม้หอดเพื่อนทงซานไป เออไปแม่ก็จะเมื่อแล้วล่ะ เออ มาบัดนี้ก็กินข้าวเด้อมาหอดเพื่อนละเด้อ ซื้อปิ้งมัมปิ้งสกอกมาสู่ตาแม่กินอันนี้ก็มกหน่อไม้
มกหมอ
มกหมอเอาบ่ได้มกใส่ใบตองมาแซ่บๆกันเด้อ
ยับมาเพียร้านจนนังหัน อืมยับมาหัน
มาสบายดี <laughs> มากินข้าวน้ำหลวงร้านเด้อมื้อนี้แหละ
สบายดีจ้า
ไปส่งอัน พ่อแม่ลูกชื่อผลเมื่อแล้ว แล้วก็พากันมา กินข้าว โอ้ยอีหยังไง
เป่าเป่า
โอ้ยอีหยังไง หืม จะกินยังลูก
แม่หูว่าร้านจะเว้ามือนี่
เอาอะไร
เขาบอกอย่าเฮ็ด อย่าเฮ็ดมันว่ะ
เออ
สุดได้สองคำมือนี่
เอออย่าเฮ็ด
อืม
อย่าเฮ็ดเด้อลูกเด้ออย่าเฮ็ด
อย่าเฮ็ดเพิ่นกะว่า
อืม
โอ้มือนี่ได้สองคำว่ะ
เราเป็นเดี๋ยวก็เว้า พี่นาก็เว้าแจ้งเลยค่ะ
กินข้าวนี่ กินข้าว อืม อืมตบมือตบมือเก่ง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 
กินข้าว กินข้าวแซ่บ
กินข้าว
กินข้าวแซ่บ พี่นาก็เว้าแจ้งแหละ
กินข้าว อืมพี่นาค่ะ
อืม
เราแจ้งแล้วไปโรงเรียนแหละพี่นาค่ะ
อืม พี่นาเขาเงี้ยน เว้าเป็น คนบ่อยากเว้า
มันบ่ได้เป็นอีหยังดอกเนาะ
อืมมันสิเป็นอย่าง คนขี้ข้านเว้าซื่อๆงานเอ้ยบักหลายหิวข้าวบ่
อ้ำ อือหือเผา
อืมเห็นแม่ปิ้งแต่กอกเลี้ยวเบิ่ง
อืมเผา
จะกิน นั่นแหละก็จังแวะซื้อยันร้านหิว
เอาไปไปซื้อแต่แพมเพิร์ส
ต้องกินโลก็ไปซื้อ
เอามันมีอยู่
ไม่ยังลูกกิน
ซีนหมู
กินหมูมาเพื่อจะปิ้ง ชื่อนี่นี่มาลูกกินโลด
อืมจับมาลูก
อุ่น สบาย ไม่ละสาวพัน แต่เก่าคือว่ามีหาอันหม่ำนะมันได้มีสี่อันสาวพัน บุกินบ่หม่ำแค่ปะ นางหัวยองเหมือนกับนางหัวกูดผมกูดเลยง่ายๆเนี่ย ผมกูดทั้งหน้า ได้ง่ายๆยายผมกูด
ยายไป อุ้ยฮ้อนเลยแท้
ยุบกินเองเออเห็นนั่นแหละมันจับกินเองมัน จับใส่เข่าทำไมโอ้ยห่อนห่อนลูกโอ้ยห่อนเด้
เอาแล้ว เอาเข่าใส่น้ำนี่เอาเข่านี่
มัมมัมอืม กินละ กินใส่เข่าเด้อ ใส่เข่าเออมัมเอออืมกินลูกกิน
แซ่บไหมเนาะ
อืมครับ
นี่ตับไปให้นั่ง
เห็ดอันนี้เห็ดอันนี้ก็ดีกันนะผสมมก <laughs> จื้อไว้ขนาด
รีบรีบ
กันนั่งมนต์มาเว่ากันเลยไปจักกันเห็ดกินมก
ไปตัดตัดไปต่อ
อืม มกหมอเลยสบาย ถ้าไม่นั่งก็จะใส่มดอก
อืม อืม
อืม เออ
อืม
น่ะ อยากกินแต่ของกินฮะใส่ก่อนเพิ่นจะกินล่าเดี๋ยวเพิ่นอยากกินกับข้าวได้ใส่กรอกนะ น่ะ จับกินแต่ของกิน
คุณคนก็หิวข้าว
ไปไปใส่ท้ายก่อน กินข้าวเลยต้องใช้มือไม่มอนกันเลย
โอ้ยเมื่อเด้อมันเข่าเข้มเด้อเด้อไม่เด้อเจ้าขี่รถมาต้องหรือย่านเซียวรถสิบล้อ อืม
แซงรถสิบล้อไป
อื ม โทษอะไรวะ
แน่เนี่ยแซงรถสิบล้อเลยไม่มอนนะ
โอ้ยอีแม่ว่าเอิญนำ ตายละเป็นยังเป็นยังหึ
โย่ ขี่น้ำก้นมันตลอดมันแล้วเอากี่ฝุ่นใส่หนาตลอดบ่ไว้ดอกนี่วะแซงไปก่อนมันดูแหละ
อืม
ออกหน้าก่อนมันแล้วเด้อขี้ฝุ่นว่าง่ายใช่เฮาอยู่เฮาอยู่น้ำก้นนะบ่ได้วะตีไผ่เลี้ยวออก แซงออกเลย
แซงกับแซงจนไปเรียนสุดเลย
อ่าไว้แล้วมันบ่มีรถทางหน้านี่เป็นหยัง รถทางหน้าบ่มีเด้
อืม อืมอืมอืม
ใส่กรอกก็บ่มักบ่
อร่อยจัง แซ่บเลย
ใส่กรอกบ่กินบ่ใส่กรอก ใส่กรอกแบบนี้แซ่บนะ ห่านนางเข็มนะขายใหม่สิบสองพัน สี่อัน ไม่เศร้าพันมีจากอันหนึ่งหกบ่เอาบ่หกอัน
หาสิ
ห้าอันเหรอ เอามาแล้วลูกแมวฮะ หึ
บ่บ่แม่นลูกมันมันบ่แม่นมันท้องแม่
มันโดนห้อง
อ่ะมันบ่ได้ท้องแบบ
มันอ้วน
ว่าบ่ได้ท้องก็ท้องมันนั่น
มันกินหลาย
อืมอาหารเต็มจานเลย
นี่ไงไม่อยากไปบอก
อืมมันท้องมันแหละ อ่ะ คันมันลูกมันมาแล่นใส่ตัวใด คันมันบอกเขาไปหาบ่แม่นลูกมัน
มันก็นอนอยู่เฮือนอยู่เบิดมื้อเลย
มันอยู่ในห้องกับหอเปิดมือ
อืม
ใช้ตัวลายๆนี่ ไปใส่ละ
บอก
ไปมาบ่เห็นมันช่องมือว่านก็บ่เห็นมื้อนี้ก็บ่เห็น
อยู่เห็นมันออกมากินอาหารอยู่
อะไรของมึง
มันห่อนลูกเอ้ย
งงไปสักมื้อ
อืม อันเด็ก
กินแต่ข้าวลูก
ลืมแวะซื้อเล็กตะเล็บอีกแล้ว ไปซื้อเล็กตะเล็บเล็กตะเล็บตะเล็บเสียอีกแล้วแม่เอ้ย อืมซื้อมื้อนั้นนะ
อาเมียนดีๆนะ
อืม มันอยู่น่ะจับไปเล่นแม่
อาเมียนล้างตู้เพิ่นอาเมียนลิ้นสักทำเพิ่นดึงออกมาได้ เพิ่นเอาไปลิ้น กินหิวข้าวบ่ล่ะ กินข้าวหลายๆเด้อ
หิวแม่ก็หิวคือกัน
ไปซื้อไม้เดียวอิ่มใช่ไหมจ๊ะ
อืม
หม่ำมันบ่กินได้หม่ำมันใส่กรอบแล้ว น้ำมันตกขีดแดงแบบใส่น้ำมัน สามสิบพัน ซื้อดอกไผ่ใหม่ป่ะเนี่ย มาใส่เนี่ย
บ่ดึงมาแต่ฮะ
เออดอกไผ่สมุนกดมาพี่ อืม อืมแจ่มคือมันขายแล้วไม่ต้องใต้มันก็ยายดอก มันยังจะสนนี่ซื่อ ปิดมันโลดมันสิ มัด ต้องเปิดมัน เปลี่ยนโหลดไหม
แซ่บหมกใหม่เลย
เขาเรียกลักษณะแม่ล้มแม่บัด จะจุบแม่ เปื้อนแท้ ปากเปื้อนมันจุบนี่แหละ <laughs> อาบน้ำเด้อยังไงเด้อ
พอแล้วลูกพอแล้วจะเป็นบ้าพอ
นี่มาบ่ถอดเอาไว้สมัยถอด หมุนคำเดียวเลย ใส่เข่าเด้อ
กินแล้ว
น้ำมันแบบ
หืม พอหืมน้ำมันยังเบิด ไม่ซื้อมาแล้ว
น้ำมันทอด
ไม่ซื้อมาแล้ว
เออ
ก็กระเบ็ดกันเพื่อน
ถ้ามันเออ
เดี๋ยวมือไปซื้อหันนะเข็ม เจ้าไปพันเจ้าหาพันบอก
เก้าพัน เช่าสองหา
เก้าพันบ่ได้ดอก เจ้าหา
ซื้อเมื่อกี้นี่ลืม
จะเบิ่งนี่แหละ
นี่ไก่
อืม
เก้า ไปสิบแล้ว
มากินรถ
สิบแล้ว
มาแม่มากินน้ำมา
หมักแห้งบ่ ไปกอก อาคลิปนี้ก็ลาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวแรงกับลูกกับหลานโอเคบาย